สวัสดีครับทุกคน เคยไหมครับที่คุณรู้ว่าการกระทำบางอย่างเป็นอันตรายต่อตัวคุณเอง แต่คุณก็ยังทำมันอยู่ เช่น คุณรู้ว่าการสูบบุหรี่เป็นเรื่องร้ายแรงต่อสุขภาพ แต่คุณก็ยังจุดมันขึ้นมา หรือคุณเชื่อในความเท่าเทียมกัน แต่คุณกลับมีความคิดเหมารวมในหัว เมื่อความเชื่อ การกระทำและคุณค่าของเราไม่สอดคล้องกัน จิตใจของเราจะเกิดภาวะที่ไม่สบายใจอย่างรุนแรงครับ ปรากฏการณ์นี้ทางจิตวิทยาเรียกว่า cognitive dissonance หรือความไม่ลงรอยกันทางปัญญาครับ มันคือความขัดแย้งทางความคิดภายในที่ทำให้เราทุกข์ทรมาน และเป็นนกลไกที่น่าสนใจที่สมองใช้เพื่อปกป้องตัวเอง วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจกับ cognitive dissonance ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือเราจะสามารถจัดการกับความขัดแย้งทางความคิดภายในนี้ เพื่อตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด และมีความสุขกับตัวเองได้อย่างไรครับ Cognitive Dissonance ถูกเสนอโดยนักจิตวิทยา Leon Festinger ในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด มันคือความรู้สึกไม่สบายใจทางจิตใจที่เกิดขึ้นเมื่อเรามีองค์ประกอบทางปัญญาสองอย่างหรือมากกว่านั้นที่ขัดแย้งกัน องค์ประกอบทางปัญญาหมายถึง ความคิด ความเชื่อ ค่านิยม ทัศนคติ หรือแม้แต่การรับรู้ถึงการกระทำของเราเอง ความรู้สึกไม่สบายใจ สมองของเราถูกออกแบบมาให้แสวงหาความสอดคล้องครับ เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้น มันจะสร้างแรงตึงเครียดภายใน ซึ่งคล้ายกับความหิวทางร่างกายที่ต้องได้รับการตอบสนอง ตัวอย่างคลาสสิก การสูบบุหรี่ ความเชื่อ A ปัญญา ฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนที่มีเหตุผล และใส่ใจสุขภาพของตัวเอง การกระทำ B ปัญญาที่ขัดแย้ง ฉันสูบบุหรี่ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ Dissonance ความขัดแย้งรุนแรงระหว่างปัญญา A และ B ทำให้เกิดความรู้สึกผิด และความเครียด เมื่อเกิดความไม่ลงรอยกันทางปัญญา สมองของเราจะพยายามลดแรงตึงเครียดนี้ให้เร็วที่สุด ซึ่งมี สาม วิธีหลักที่คนส่วนใหญ่นำมาใช้โดยไม่รู้ตัวครับ หนึ่ง. เปลี่ยนการกระทำ วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด คือ ยุติการกระทำที่ขัดแย้งกับความเชื่อ เช่น เลิกสูบบุหรี่ นี่คือวิธีที่ตรงไปตรงมาและแก้ปัญหาได้ถาวร แต่เป็นวิธีที่ยากที่สุด สอง. เปลี่ยนความเชื่อหรือทัศนคติ วิธีที่พบบ่อย คือเปลี่ยนแปลงความเชื่อเพื่อให้สอดคล้องกับการกระทำไปแล้ว เช่น การสูบบุหรี่ไม่ได้เป็นอันตรายถึงขนาดนั้นหรอก หรือปู่ของฉันสูบบุหรี่จนอายุ เก้าสิบ ลดความสำคัญของหลักฐาน สาม. เพิ่มปัญญาใหม่เพื่อลดความสำคัญของความขัดแย้ง การหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง เพิ่มความคิดใหม่เข้ามาเพื่อชดเชยความรู้สึกผิด เช่น การสูบบุหรี่ช่วยให้ฉันผ่อนคลายความเครียด และความเครียดก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพเหมือนกัน เป็นการหาข้ออ้างเพื่อลดความรุนแรงของ dissonance สิ่งสำคัญ การหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง หรือข้อ สอง และข้อ สาม มักจะเป็นทางออกที่ง่ายที่สุด แต่ในระยะยาว มันจะทำให้คุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเชื่อที่ไม่ตรงกับความจริง ซึ่งส่งผลต่อการเติบโตและการพัฒนาตัวเองครับ Dissonance มักจะปรากฏอย่างชัดเจนใน สาม สถานการณ์นี้ครับ หนึ่ง การเลือกหลังการตัดสินใจ หลังจากที่เราเลือกตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งไปแล้ว เช่น ซื้อรถยี่ห้อ A เรามักจะให้คุณค่ากับตัวเลือกที่เลือกไปแล้ว มากกว่าความเป็นจริง และลดคุณค่าของตัวเลือกที่เราไม่ได้เลือกลง เพื่อให้รู้สึกดีกับตัวเองว่าเราตัดสินใจได้ถูกต้อง สอง การให้ความชอบธรรมในการใช้ความพยายาม เรามักจะให้คุณค่ากับสิ่งที่เราได้มาด้วยความยากลำบาก มากกว่าความเป็นจริง เช่น การรับน้องที่ยากลำบาก เพื่อให้การกระทำนั้นสมเหตุสมผล ว่าการทุ่มเทขนาดนั้นคุ้มค่ากับผลลัพธ์ที่ได้ สาม การให้ความชอบธรรมต่อพฤติกรรมที่ขัดกับจริยธรรม เมื่อเราทำสิ่งที่เราเชื่อว่าผิดศีลธรรม เรามักจะเปลี่ยนความเชื่อของเราว่าการกระทำนั้นไม่ผิด หรือจำเป็น เพื่อลดความรู้สึกผิด เช่น การโกงเล็กน้อยไม่เป็นไร เพราะทุกคนก็ทำกัน วิธีเดียวที่จะจัดการกับ cognitive dissonance ได้อย่างยั่งยืน คือการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างซื่อสัตย์ครับ หนึ่ง ระบุความขัดแย้งอย่างชัดเจน เขียนความเชื่อและการกระทำที่ขัดแย้งกันออกมาบนกระดาษอย่างเป็นกลางครับ เช่น ฉันเชื่อในการประหยัดเงิน กับฉันซื้อของที่ไม่จำเป็นทุกสัปดาห์ การนำมันออกมาสู่แสงสว่างจะช่วยลดพลังงานทางอารมณ์ของมัน สอง ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ฝึกความยืดหยุ่นทางความคิดครับ ยอมรับว่าการมีแนวคิดที่ขัดแย้งกันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ การให้อภัยตัวเองสำหรับความไม่สมบูรณ์แบบ จะช่วยลดความจำเป็นในการหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง สาม ลงมือทำเพื่อลดช่องว่าง ใช้ความไม่สบายใจของ dissonance เป็นแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมครับ แทนที่จะเปลี่ยนความคิดให้เปลี่ยนการกระทำ วิธีปฏิบัติก็คือให้เริ่มจากการกระทำเล็กๆ ที่สอดคล้องกับความเชื่อของคุณ เช่น ถ้าเชื่อในการประหยัดเงิน ให้เริ่มเก็บเงิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทันที การกระทำเล็กๆ นี้จะช่วยลดแรงตึงเครียด และทำให้สมองยอมรับความเชื่อหลักของคุณได้ง่ายขึ้น Dissonance คือกลไกที่น่าสนใจที่เผยให้เห็นว่าเราทุกคนต่างก็มีเหตุผลเข้าข้างตัวเองโดยไม่รู้ตัวครับ กุญแจสำคัญสู่การใช้ชีวิตอย่างสงบและมีประสิทธิภาพ คือการมีความกล้าหาญทางความคิด ที่จะเผชิญหน้ากับความขัดแย้งภายในของเราเอง เมื่อคุณสามารถทำให้ความคิด การกระทำและคุณค่าของคุณ สอดคล้องกันได้อย่างแท้จริง คุณก็จะค้นพบอิสรภาพและความสงบสุขในชีวิตครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับแง่คิดดีๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ